สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับการพูดคุยเจาะลึกประเด็นร้อนๆที่น่าสนใจ วันนี้เราจะมาดูกันที่เรื่องชายแดนไทยกัมพูชาครับ โดยเฉพาะที่บ้านหนองจานสระแก้วมีความเคลื่อนไหวของคุณวีระสมความคิดกับชาวบ้านที่นั่นนะครับทำให้เรื่องนี้กลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้ง
ใช่ค่ะ ประเด็นชายแดนแบบนี้เนี่ยมันมีความซับซ้อนจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องเขตแดน แต่เป็นเรื่องคน เรื่องความมั่นคง แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย
ใช่เลยครับ แล้วข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็สดใหม่มากๆเลย คือผลการเจรจาล่าสุดเลยนะครับ ระหว่างคุณวีระกับทางทหาร ก็คือกองทัพภาคที่ 1 กับกองกำลังบูรพาที่ดูแลพื้นที่ตรงนั้นอยู่
เพิ่งคุยกันไปสดๆ ร้อนๆ เลยนะคะ
ครับผม แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีข้อสรุปบางอย่างออกมาด้วย
อือฮึ
แต่พอดูรายละเอียดแล้วเนี่ย มันก็มีเงื่อนไขมีอะไรซ่อนอยู่เหมือนกันนะครับ เอาล่ะครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันจะไปทางไหนต่อ
ค่ะ ก็น่าสนใจมากค่ะว่าผลการเจรจาครั้งนี้มันจะเป็นแค่การลดความตึงเครียดเฉพาะหน้า หรือว่ามันจะนำไปสู่อะไรที่มันยั่งยืนกว่านั้นในระยะยาว
ครับผม เริ่มกันที่ข้อตกลงที่ดูเหมือนจะสำคัญที่สุดก่อนเลยนะครับ ที่คุณวีระให้สัมภาษณ์มาก็คือว่าทางกองทัพภาคที่1เนี่ยยอมแล้ว ยอมให้คุณวีระหรือว่าตัวแทนที่คุณวีระตั้งขึ้นก็คือคุณหมีนะครับ
อ๋อค่ะ คุณหมี
สามารถเข้าร่วมสังเกตการณ์ได้ แล้วก็ตรวจสอบการทำงานของทหารในพื้นที่ชายแดนได้ทุกครั้งเลยนะครับ
ทุกครั้งเลยเหรอคะ
แต่มีคำสำคัญพ่วงมาด้วย คือต้องเป็นการดำเนินการที่ทางทหารเขาพิจารณาแล้วว่าเหมาะสม
คำว่าถ้าพิจารณาแล้วว่าเหมาะสมนี้แหละค่ะ คือน่าสนใจมากอาจจะเป็น keyword สำคัญเลยก็ได้นะคะ คือมองในแง่ดีเนี่ยการเปิดให้ตัวแทนภาคประชาชนเข้ามาได้ มันก็ดีนะคะ อาจจะช่วยลดความหวาดระแวงได้ เพิ่มความโปร่งใสอย่างที่คุณวีระเขาต้องการ
ครับ
แต่อีกมุมหนึ่งเนี่ยคำว่าเหมาะสมนี่แหละค่ะ มันเปิดช่องให้ใช้ดุลยพินิจได้เยอะเลยนะคะ
อืม ยังไงครับ
ก็อาจจะหมายถึงว่ามีข้อจำกัดบางอย่าง หรืออาจจะมีการคัดกรองก่อนว่าตรงไหนเข้าได้ไม่ได้ ข้อมูลไหนให้ดูได้บ้างอะไรแบบนี้ค่ะ มันเลยไม่ใช่การเปิดแบบ100%นะคะ ต้องเราดูจริง ๆ ว่าในทางปฏิบัติแล้วคำว่าอุปสงค์เนี่ยมันจะกว้างหรือแคบแค่ไหน
อ๋อ เข้าใจครับ แล้วทำไมถึงต้องมีการเรียกร้องให้เข้าไปสังเกตการณ์ขนาดนี้ครับ อะไรคือเหตุผลหลัก
ก็เข้าใจว่ามาจากที่คุณวีระกับกลุ่มเขารู้สึกมาตลอดนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยแทบไม่เคยรู้เลยว่าทหารทำอะไรในพื้นที่บ้าง เหมือนที่คุณวีระพูดเองเลยว่าทหารทำอะไรเราไม่เคยรู้เลย
ๆ อืม
การขอเข้าไปสังเกตการณ์ก็เลยเหมือนเป็นความพยายามที่จะติดตามความคืบหน้าด้วยตัวเอง โดยเฉพาะเรื่องที่ดินสองแปลงสำคัญนะคะ ที่บ้านหนองจาน 64 ไร่ กับที่บ้านหนองหญ้าแก้วอีก 25 ไร่ ที่เขาเชื่อว่าเป็นของไทย
ครับ ที่เขามองว่าถูกรุกล้ำอยู่
ใช่ค่ะ การได้เข้าไปเห็นกระบวนการเองอย่างน้อยๆ ก็ทำให้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไม่ใช่รอฟังข่าวอย่างเดียวเหมือนเมื่อก่อนนะคะ
นอกเหนือจากเรื่องให้เข้าสังเกตการณ์แล้ว อีกเรื่องที่ดูเป็นรูปธรรมมาก ๆ เลยนะครับ คือ
แผนปฏิบัติการที่ทหารแจ้งคุณวีระแล้ว
อือฮึ
คือจะมีการเข้าไปปักปันเขตแดนร่วมกับฝ่ายกัมพูชา
อ่า อันนี้สำคัญเลยค่ะ ร่วมกับฝ่ายกัมพูชา
ใช่ครับ ในวันที่ 17 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ โดยอ้างอิงสิ่งที่เรียกว่าข้อตกลงสันติภาพล่าสุดด้วย
ค่ะ ประเด็นนี้มีหลายมิติซ้อนกันอยู่นะคะ อย่างแรกเลยคำว่าปักปันเขตแดนร่วมกันเนี่ย มันแปลว่าต้องทำด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะคะ ไทยทำฝ่ายเดียวไม่ได้กัมพูชาต้องเห็นด้วย
ครับ
อย่างที่สองคือการอ้างข้อตกลงสันติภาพล่าสุดนี้สิคะที่เป็นคำถามใหญ่เลย เพราะเท่าที่ทราบกันเนี่ยรายละเอียดข้อตกลงฉบับนี้ มันยังไม่ค่อยเปิดเผยต่อสาธารณะเท่าไหร่เลยนะคะ
อืม ยังไงบ้างครับ
ก็คือเราไม่รู้ว่าเนื้อหาจริง ๆ มันคืออะไร ตกลงเรื่องแนวเขตกันไว้แบบไหน แล้วที่สำคัญมากๆ คือ มันตรงกับจุดยืนเรื่องเขตแดนที่ฝ่ายไทยเรายึดถือมาตลอดหรือเปล่า โดยเฉพาะหลักเขตที่ทางคุณวีระเขายึดถือนะคะ
อ๋อ
การจะไปปักปันตามข้อตกลงที่ยังดูคลุมเครือแบบนี้ ก็เลยเป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูกันดีๆ เลยค่ะว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไง
แล้วทางคุณวีระเองเขาก็บอกว่าจะเข้าไปร่วมสังเกตการณ์วันที่ 17 นี้ด้วยตัวเองเลยนะครับ แล้วก็บอกด้วยว่าต่อไปนี้จะรู้แผนการทำงานของทหารทั้งหมดแล้ว อันนี้ดูเหมือนเป็นเงื่อนไขหลักที่ทำให้เขายอมรับผลเจรจาครั้งนี้
การได้รู้แผนล่วงหน้าก็คงเป็นความคืบหน้าในมุมของคุณวีระเขานะคะทำให้เตรียมตัวติดตามได้ แต่ก็ต้องไม่ลืมเหมือนกันนะคะว่าการปักปันเขตแดนร่วมเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคอย่างเดียว
ครับ
มันมีมิติการเมืองมีเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเข้ามาเกี่ยวเยอะมาก การทำอะไรที่อาจจะกระทบเส้นเขตแดนเนี่ยมันกระทบความรู้สึกคนทั้งสองฝั่งได้ง่าย แล้วก็อาจจะถูกหยิบไปเป็นประเด็นการเมืองได้ตลอดเลยค่ะ
อืมฮึ แล้วที่สำคัญคือมันยังมีเงื่อนไขเรื่องการเข้าพื้นที่ของคุณวีระอีกนะครับ ไม่ใช่ว่าตกลงแล้วจะเข้าได้ตลอด
อ้าวเหรอคะ มีอะไรอีกคะ
จริง มันก็ยังขึ้นอยู่กับความเหมาะสมในแต่ละครั้ง แล้วที่มันซับซ้อนกว่านั้นคือต้องดูท่าทีของฝ่ายกัมพูชาด้วย
อ๋อ ตรงนี้เอง
ใช่ครับ หมายความว่าถ้าถึงจุดปฏิบัติงานจริง ๆ แล้ว ทางกัมพูชาเขาอาจจะไม่สะดวกใจ หรือไม่ยอมให้คุณวีระหรือตัวแทนเข้าไปในบางจุด
ค่ะ
ทางทหารไทยก็จะแจ้งให้คุณวีระทราบ แล้วก็อาจจะต้องมาคุยกันอีกทีว่าจะเอายังไงต่อ แปลว่าการเข้าไปสังเกตการณ์เนี่ยอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ เข้าได้ทุกที่ทุกเวลาขนาดนั้น
ค่ะ เงื่อนไขนี้มันสะท้อนความจริงของปัญหาชายแดนเลยนะคะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องระหว่างคุณวีระกับทหารไทยหรือรัฐบาลไทยฝ่ายเดียว
ครับ
แต่มันมีกัมพูชาเป็นอีกฝ่ายที่เกี่ยวข้องโดยตรงเลยค่ะ การตกลงกันแค่ฝั่งเรา มันไม่ได้การันตีว่าจะทำได้จริงในพื้นที่ ถ้าฝ่ายกัมพูชาเขาไม่เห็นด้วย หรือเขามองว่าการมีคนนอกในมุมของเขานะคะ เข้ามาสังเกตการณ์มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน หรือเป็นการแทรกแซงอะไรแบบนี้
อืม ก็จริงครับ
ใช่ค่ะ จุดนี้ล่ะค่ะที่อาจจะกลายเป็นปัญหาในทางปฏิบัติได้ง่ายมาก แล้วก็อาจจะทำให้ข้อตกลงที่ดูเหมือนจะดีเนี่ย มันไม่สามารถนำไปสู่ผลที่คาดหวังได้จริง หรืออาจจะแย่กว่านั้น คือสร้างความขัดแย้งรอบใหม่ขึ้นมาอีก ถ้าคุณวีระรู้สึกว่า เอ๊ะ ตกลงกันแล้วทำไมยังถูกกีดกันอยู่อะไรทำนองนั้นนะคะ
ทีนี้ลองมองในมุมของคุณวีระดูบ้างนะครับทำไมเขาถึงยอมรับข้อตกลงนี้ ทั้งๆที่เป้าหมายหลักที่ประกาศไว้แต่แรกเลย คือการผลักดันชาวกัมพูชาออกจากพื้นที่ 64 ไร่ ซึ่งก็ยังไม่ได้ทำสำเร็จเลย
นั่นสิคะ
คุณวีระให้เหตุผลว่าหลักๆ เลยคือเขาต้องการความชัดเจน ต้องการข้อมูล เพราะที่ผ่านมาเนี่ยไม่รู้อะไรเลยจริง ๆ พอมารอบนี้ทหารยอมเปิดให้เข้าร่วมสังเกตการณ์ซึ่งมันเป็นข้อเรียกร้องของฝั่งคุณวีระเอง เขาก็เลยมองว่าอันนี้ถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญ
อือฮึ
แล้วคุณวีระก็ย้ำจุดยืนชัดเจนมากนะครับว่า นี่ไม่ใช่การประนีประนอม เขาใช้คำภาษาอังกฤษเลยว่า ผมไม่ใช่ compromise นะ ผมไม่ใช่ประนีประนอมนะ
โอ้โห ชัดเจนมากค่ะ
ครับ แล้วก็บอกว่า นี่ผมเอาประโยชน์ชาติเป็นหลักนะ ผมถึงยอมฟังทหาร คือเขามองว่าในเมื่อทหารยอมทำตามข้อเรียกร้องหลักของเขาแล้ว การรับฟังข้อเสนอของทหารบ้างก็เป็นสิ่งที่ทำได้ เพื่อให้มันเดินหน้าไปได้อะครับ ไม่ใช่ยืนแข็งขืนจนไม่เกิดอะไรขึ้นเลย
เข้าใจได้ค่ะ
แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ เป้าหมายสุดท้ายจริง ๆ ก็ยังเหมือนเดิม คือต้องเอาพื้นที่ 64 ไร่นั้นคืนมาให้ได้ การเจรจาครั้งนี้ก็เลยยังไม่ถือว่าสำเร็จตามเป้าหมายเดิม เป็นแค่การปรับวิธีนิดหน่อย เพื่อให้ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการติดตามแค่นั้นเอง
อืม
ถ้ามองในเชิงยุทธศาสตร์นะครับ การตัดสินใจของคุณวีระครั้งนี้ อาจจะเรียกว่าการปรับเปลี่ยนทางยุทธวิธีชั่วคราวก็ได้ครับ คือพอเห็นว่าการเผชิญหน้าตรงๆ มันอาจจะยังได้ผลทันที
อีกทางที่ช่วยให้ยังคงกดดันต่อไปได้ แล้วก็ติดตามสถานการณ์ได้ใกล้ชิดมากขึ้น คือเปลี่ยนจากการชนตรงๆมาเป็นการเฝ้าระวัง แล้วก็ตรวจสอบจากวงในมากขึ้น ซึ่งในสถานการณ์ตอนนี้มันก็อาจจะมีประสิทธิภาพมากกว่าได้ก็ได้ค่ะ แม้จะยังไม่ถึงเป้าหมายสุดท้ายก็ตาม
มีอีกประเด็นที่น่าสนใจนะครับ คือการที่คุณวีระเขาตอบโต้เสียงวิจารณ์ต่างๆ ที่อาจจะมีมา
ค่ะ เรื่องไหนคะ
ก็อาจจะมาจากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ เช่น ตอนที่พยายามดันแนวกั้นของเจ้าหน้าที่อะไรแบบนั้นนะครับ คุณวีระก็ออกมาพูดทำนองตั้งคำถามกลับไปเลยว่า พวกคุณเคยเสียสละอะไรเพื่อชาติบ้าง
อ๋อ ค่ะ ได้ยินเหมือนกัน
แล้วก็ยืนยันว่าที่ทำไปเนี่ยไม่ได้ผิดกฎหมายข้อไหนเลยนะ ถ้าผิดจริงก็ไปฟ้องได้เลย
การใช้วาทกรรมหรือ rhetoric เรื่องการเสียสละเพื่อชาติแบบนี้นะคะ เป็นสิ่งที่นักเคลื่อนไหวมักจะใช้เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำของตัวเองค่ะ
ครับผม
จะดูแข็งกร้าวไปบ้าง หรือการปะทะกับเจ้าหน้าที่รัฐ การพูดแบบนี้มันเหมือนเป็นการตีกรอบว่า สิ่งที่ฉันทำเนี่ยมันมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่านะ คือเพื่อปกป้องผลประโยชน์ชาติ
อือหือ
ขณะเดียวกันมันก็เหมือนเป็นการท้าทายคนวิจารณ์ไกลๆว่า แล้วคุณล่ะ ได้ทำอะไรเพื่อชาติเหมือนที่ฉันทำอยู่หรือเปล่า อะไรทำนองนั้น ซึ่งก็เป็นกลไกปกติที่พบเห็นได้บ่อยๆ ในการเคลื่อนไหวภาคประชาชนค่ะ
เข้าใจครับ แล้วนอกจากการเคลื่อนไหวในพื้นที่การเจรจาแล้วเนี่ยมันยังมีการดำเนินการทางกฎหมายควบคู่ไปด้วยนะครับ
อ๋อ มีด้วยเหรอคะ
ครับ คุณวีระเปิดเผยว่า พระอาจารย์สมานที่เคลื่อนไหวด้วยกันนะครับ ได้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับคุณอนุทินชาญวีรกูล ในฐานะรองนายก แล้วก็รมวมหาดไทยด้วย ในข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับปัญหาชายแดนตรงนี้แหละครับ
อ๋อค่ะ การใช้ช่องทางกฎหมายควบคู่ไปกับการเคลื่อนไหวภาคพื้นดินก็เป็นอีกยุทธวิธีหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะคะ มันแสดงให้เห็นว่ากลุ่มเคลื่อนไหวเขาไม่ได้ใช้แค่วิธีการกดดันในพื้นที่อย่างเดียว
ครับ
แต่ยังพยายามใช้กลไกทางกฎหมายที่มีอยู่ เพื่อสร้างแรงกดดันในระดับนโยบาย หรืออาจจะพยายามเอาผิดกับผู้มีอำนาจที่เขาเชื่อว่าละเลยหน้าที่ ซึ่งผลคดีจะเป็นยังไง อันนั้นก็ต้องว่ากันไปนะคะ แต่มันก็ช่วยเพิ่มมิติ เพิ่มแรงกดดันให้การเคลื่อนไหวได้อีกทางหนึ่งค่ะ
เอาล่ะครับ มาถึงตรงนี้ถ้าให้สรุปสถานการณ์ล่าสุดเลย ก็คือมีข้อตกลงแล้ว ที่เปิดทางให้คุณวีระ หรือตัวแทนเนี่ยเข้าร่วมสังเกตการณ์การทำงานของทหารได้
ค่ะ แต่มีเงื่อนไข
ใช่ครับ มีเงื่อนไขเรื่องความเหมาะสม แล้วก็ท่าทีของกัมพูชาด้วย แล้วก็มีกำหนดการสำคัญรออยู่ คือวันที่ 17 พฤศจิกายน ที่จะมีการเริ่มปักปันเขตแดนร่วมกัน ซึ่งคุณวีระก็จะกลับมาติดตามเรื่องนี้อีกครั้ง ในระหว่างนี้การระดมมวลชนในพื้นที่ก็ ระงับไปก่อน
อือหือ
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง ก็อาจจะมองได้ว่าความตึงเครียดเฉพาะหน้าตรงนั้น มันคลี่คลายลงไปชั่วคราว ผ่านการเจรจา มีการยอมกันคนละก้าว
ค่ะ ดูเหมือนจะเบาลงไปบ้าง
ครับ แต่ก็ยังไม่ใช่ทางออกที่สมบูรณ์ ยังมีเงื่อนไข มีความไม่แน่นอน แล้วก็มีคำถามสำคัญรออยู่ข้างหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งพอถึงวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้แหละครับ
ใช่เลยค่ะ สถานการณ์ตอนนี้มันเหมือนกับ อยู่ในช่วงพักยกชั่วคราว เพื่อรอดูท่าทีแล้วก็รอดูผลของการดำเนินการขั้นต่อไป ซึ่งก็คือการปักปันเขตแดนร่วมกันในวันที่ 17 ที่จะถึงนี้
ครับ
คำถามสำคัญที่มันยังค้างอยู่ แล้วก็ยังไม่มีคำตอบชัดๆเลยนะคะ ก็น่าจะชวนให้คิดต่อว่าไอ้การดำเนินการปักปันเขตแดนร่วมกัน โดยไปอ้างอิงข้อตกลงสันติภาพ ที่เราเองก็ยังไม่รู้รายละเอียดชัดๆเลยเนี่ย
อือฮึ
ประกอบการมีส่วนร่วมแบบมีเงื่อนไขของตัวแทนภาคประชาชนอย่างคุณวีระเนี่ย สุดท้ายแล้วมันจะนำไปสู่ความเข้าใจร่วมกัน หรือการยอมรับแนวเขตแดนที่เป็นธรรมได้จริงหรือเปล่า
นั่นสิครับ
หรือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ความคลุมเครือของข้อตกลงก็ดี เงื่อนไขที่มันซับซ้อนในการปฏิบัติก็ดี มันอาจจะกลายเป็นชนวนให้เกิดความท้าทายหรือความขัดแย้งในรูปแบบใหม่ๆขึ้นมาอีกก็ได้นะคะอันนี้เป็นประเด็นที่เราคงต้องติดตามความคืบหน้ากันอย่างใกล้ชิดต่อไปเลยค่ะ
แล้ว